อาร์ สามห้ากับมัสแตงคันแบบเท่าๆกันเลยแต่ว่าคันนี้
พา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 ดู
คันนี้จะใหญ่กว่า พี่เบ้อันนี้รถแข่งในในนี่เลยนะเป็น
อุ้ยมีแต่คันเท่ๆเวเวดูคันนี้ดิ
อันนี้เป็นสามล้อนะ พี่เบ้อันนี้สามล้อนะข้างหลังอะ
เดี๋ยวดูทีละแถวเดด้ามานี่ก่อนลูก
อันนี้น่าเป็นรถแข่ง มีแข่งเนี่ย
อันนี้สวยจัง
อันนี้สามล้อนะข้างหลังเป็นล้อเดียวข้างหน้าสอง ข้างหน้าไฟ โคตรเท่เลยอะ อันนี้คล้าย เอ ที วี
ป้าหันมาพูด
คล้ายๆกับ เอ ที วี นะ
อืม
อันนี้หกคูณหกหกล้อขับเคลื่อนหกล้อ โคตรเท่เลย นี่เหมือนเหมือนกับนี่เลยของอเมริกา ที่แบบ
เท่อะ
วิ่งวิ่งชายหาด โอ้โห
ไปไปไปทีนี้มูฟไปฝั่งนู้นบ้าง
อันนี้เป็นรถลากอะพี่เจ
นี่
อ่ะ พี่พี่เยอะเออเนี่ยมันรถแข่งเยอะ โอ้โห นั่งได้กี่คนสองคนใช่ไหม โคตรเท่เลยอ่ะ เฮ้ยคันนี้เท่จัง
อุ้ยอะไรอ่ะ
คันนี้เท่มาก เลยอ่ะนั่งได้สองคน โอ้ เฮ้ยพี่นี่อะไรนี่อะไรอะไร โหมีแต่คันแบบแปลกๆเนาะรถที่นี่เนาะ
เอาเอาเอาดูพี่เว
แปลกเลยอ่ะ
แปลกที่แบบว่าถ้าขับไปบนท้องถนนนี่คือ
โลตัสใช่ไหมเนี่ย เคยนั่งไหมเหรอโลตัสเนี่ย
แหมเซลอีกเซลเซล
ไม่ มันเล็กมันเล็กไง
โคตรแรงแหละจะบอก
แรงมากเลย เฮ้ยนี่อันนี้อะไรอ่ะเหมือนโลตัสอ่ะหรือไม่ใช่ มันรุ่นอะไรไม่รู้
อุ้ยคันใหญ่จังเลยอ่ะ
เฮ้ยอันนี้อันนี้อ่ารถยนต์
โอ้โห
น่าจะนำเข้าจาก ต่างประเทศหมดข้างในฟอร์ดอ่ะเนี่ยคันนี้
เนี่ยคันเนี้ย
โอ้โห
สวยอ่ะ
ใหญ่มาก ฟอร์ดสเปคอเมริกาแน่เลยสเปคอเมริกาหมดเลย
ไม่มีไมค์เนาะเสียดายเนี่ย
ใหญ่มาก
เธอพูดมันแบบเสียงเธอมันไม่ค่อยชัดเพราะว่าเธอป่วยนี่คันนี้สวยสุด
แต่ว่า ทั้งหมดทั้งมวลชอบคันนี้ที่สุดมันนั่งได้มีไหมลองดิ
<laughs> โอ้ยมอง
น่าจะหัวติดอย่างนี้เลย น่าจะขับ
<laughs> น่ารักจริง
น่ารักมากเลยแหละ และขับได้จริงไง
อืม
ไม่ใช่เป็นโมเดลโชว์
อ่ะทีนี้เดี๋ยวเราไปถ่ายรูปกันใครชอบคันไหนถ่ายหน้ารถ
เบนซ์เบนซ์เบนซ์ อันนี้กระบะ กระบะกระบะ
<laughs> อืม
เบนซ์เนี่ย สวยเลย
หนวดลูกเราไปแต่คันนู้นเลย
โอ้พี่เวเขาจะมา